โอ้ยจามัสผมเป็นลูกครึ่งอยู่ญี่ปุ่นนะครับ วันนี้จะพาทุกคนไปทำความรู้จักกับบึงชิราคุมะ แล้วก็ยอดเขา Nyuu กันนะครับ
ยอดเขา Nyuu มีความสูงอยู่ที่ สองพันห้าร้อยสามสิบสอง เมตร อยู่ในอุทยานชิราโคมะ อุทยานชิราโคมะ มีมอสสายพันธุ์ดึกดำบรรพ์มากกว่า ห้าร้อย ชนิด และอุดมไปด้วยธรรมชาติสีเขียวตลอดทั้งเส้นทางที่เรามาเดิน hiking เดินป่าที่นี่เลย ถ้าชอบความท้าทายต้องไปปีนหุบเขา Nyuu วันที่อากาศดีๆวิวฟูจิก็มีออกมาให้เห็น สายเดินทางธรรมชาติเดินชิวๆแนะนำเดินรอบบึงชิราโกมะ หุบเขา Nyuu บึงชิราโกมะ เดินป่า ปีนเขา ไปกันครับ ชุปปัตสึอิโกเซ
เราจ่ายค่าที่จอดรถก่อนนะครับ หกร้อยเยน นี่ นี่เป็นเส้นทางที่เราจะเดินขึ้นไปที่บึงชิราโกมะแล้วก็หุบเขา Nyuu นะครับ อันนี้บึงชิราโกมะนะครับ ที่ความสูง สองพันหนึ่งร้อยสิบห้า เมตร อันนี้ป่า Nyuu นะ พอผ่านตรงนี้ไปแล้วนะ ก็จะเดินไปตรงนี้นะครับ ยอดเขา Nyuu เนาะ เริ่มเข้าสู่ป่ามอสดึกดำบรรพ์นะครับ จะมองเห็นได้ว่าสองข้างทางนะครับ เป็นมอสหมดเลยนะ คือป่ามอสที่นี่นะครับ จะมีมากกว่า ห้าร้อย สายพันธุ์นะ แบบเยอะมาก แต่ตอนนี้ด้วยความว่ามันเจ็ดโมงเนาะ หนาวอะ เย็นเลยอะ คนญี่ปุ่นบางคนที่มาเดินนะครับ วันนี้มาเดินเยอะนะ ก็ยังมีบ่นนะครับว่า ซามุยมันหนาวนั่นเอง ก็มาแห่งนี้นะครับ คือสามารถเดินเชื่อมนะครับ ไปยังภูเขาต่างๆได้เกือบ สี่ห้า ภูเขาเลยนะครับ แต่ว่าวันนี้ผมจะไปที่ภูเขา Nyuu ก็คือฝั่งนี้เนาะ แต่เดินอ้อมไปฝั่งนี้นะ เดี๋ยวไปเจอจุดแคมปิ้งก่อน แล้วก็จะเป็นเส้นทางที่จะไปยังภูเขา Nyuu นั่นเอง บรรยากาศตอนนี้นะครับ ประมาณ เจ็ดโมงสิบนาทีนะครับ เย็นมากนะครับ สิบองศา แล้วยิ่งเราเข้าไปในป่าแบบนี้นะ โอ้โห หนาวเลยนะ ป่าที่ผมเดินอยู่ตอนนี้นะครับ เรียกว่าป่าชิราโนโมรินะครับ หรือว่า อ่า ป่าชิราโกมะนั่นเองนะครับ ถัดจากบึงชิราโกมะนี่นะครับ ก็จะไปอีกป่าหนึ่งนะครับ ก็อยู่ติดๆกันนั่นแหละนะครับ ชื่อว่าป่าโมโนโนเกะโมรินั่นเองนะครับ ป่าโมโนโนเกะ แล้วถัดจากนั้นก็จะเป็นเส้นทางที่เราจะเดินขึ้นภูเขา Nyuu กันนะครับ ภูเขา Nyuu นะครับ มีความสูงที่ สองพันหนึ่งร้อยสิบห้า เมตรนะครับ ตอนนี้อยู่ที่ หนึ่งพันสามร้อยสามสิบห้า เมตรนะครับ ดูวิวตรงนี้ก่อนนะ ถัดจากตรงนี้นะครับ ก็จะเข้าอีกป่านึงนะครับ ที่พูดเมื่อกี้เนาะ ตอนที่ผมเดินมานะครับ เรียกว่าป่าชิราโกมะโนโมรินะครับ ป่าชิราโกมะ ถัดจากนี้ก็จะเป็นป่าโมโนโนเกะโนโมรินะครับ ป่าโมโนโนเกะ แล้วก็จะไปที่เส้นทางภูเขา Nyuu คือว่าจากตัวนี้นะครับ มันก็จะแบบว่ายืดเลยนะ ก็คือมันจะสั่นไหวด้วย มีจระเข้ด้านล่างนะ <laughs>
ภูเขานี่มองไม่เห็นนะมันต้องมองนู้นนะครับมองไปฝั่งนู้น ที่จะมาแคมปิ้งนะครับก็มาติดต่อตรงนี้นะครับ อยู่หน้าบึงชิราโกมะเลยนะนะครับ แล้วก็มี อาหารเครื่องดื่มด้วยนะครับ สามารถมาติดต่อได้ แล้วตรงนี้เราจะไปเส้นทาง หุบเขา Nyuu กันแล้วนะครับ นี่ หุบเขา Nyuu เป็นชื่อภาษาญี่ปุ่นมันเป็น ตัวคาตาคานะไม่มีคันจิเลยเอ้ยไม่มีภาษาอังกฤษ ก็จากตรงนี้นะครับเราเดินไปที่ ยอดเขา Nyuu นั้นนะครับใช้เวลาประมาณหนึ่งชั่วโมง สิบห้านาทีมั้งถ้าจำถ้าคำนวณไม่ผิดนะ いいですよ。
すいません。
はい。おはようございます。ก็จะมีแบบว่าเขาแต่งตัวปกตินะครับ รอบบึงแค่เดินรอบบึงก็ได้บรรยากาศแล้วนะครับเพราะว่าสวยมากนะครับแล้ววันนี้อากาศดีด้วยนะแต่ว่าตอนนี้มันจะ ทึบหน่อยเพราะว่าเริ่มเข้ามาในป่าแล้ว แล้วก็อากาศเย็นมาก รอบที่แล้วผมก็มานะผมเคยทำคลิปไปแล้วนะครับรอบที่แล้วผมพาทุกคนมาทำความรู้จัก บึงชิราโกมะแล้วก็หุบเขา Nyuu นะแต่ว่าวันนั้นนะอากาศไม่ดีไง ฝนตกโอ้โหขึ้นไปบนยอดแล้วเนี่ย หมอกคลุมไปหมดเลยนะครับเมฆบางหมดเลยวันนี้อากาศดีนะครับก็เลยอยากพาทุกคนมาอีกรอบนึง ผมก็อยากมาแก้มืออีกรอบนึง จะได้เห็นวิว บนยอดภูเขา Nyuu นะครับคือเขาบอกว่าบางวันเนี่ยถ้าอากาศดีนะเราสามารถมองเห็นภูเขาฟูจิได้เลยอ่ะนี่นะครับจากตรงนี้เราจะถึงทางแยกตรงนี้นะครับ ฝั่งนี้จะไปภูเขาอีกลูกหนึ่งนะนะครับฝั่งนี้จะไปเขา Nyuu นะครับเราจะต้องไปฝั่งนี้นะครับดูป้ายตรงนี้มีภาษาอังกฤษให้หน่อยนะครับเห็นไหมจะเขียนว่าชิราโกมะ parking ด้วยถ้าเดินขากลับก็จะเป็นเส้นทางที่ผมเดินมาเมื่อกี้ก็เส้นทางไม่ยากนะครับผมก็ไม่ดูแผนที่เนาะแต่ว่านี่แม่ไหมครับมีโบไว้ด้วยนะครับ แล้วก็แต่ว่า ถึงเรามองไม่เห็นโบนะ มันก็จะเป็น เส้นทางที่เดินง่ายๆนะครับคือเรามองปุ๊บนี่เรารู้เลยว่าต้องไปทางไหนนั่นเอง ป่า Nyuu แล้วนะครับ นิวโนโมริก มันก็จะเริ่ม เป็นธรรมชาติล้วนๆละเพราะว่าก็จะไม่ได้มีเส้นทางนะครับที่เขาทำเป็นสะพานให้เราเดินง่ายๆเนาะแต่ก็เดินไม่ยากนะครับแต่ว่าอาจจะต้องระวังหน่อยเพราะว่าป่าค่อนข้างที่จะชุ่มนะครับ จะเห็นได้ว่าระหว่างสองข้างทางเนี่ยมอสขึ้นแบบเยอะมากนะครับดูธรรมชาติแบบ เราเดินเหยียบบนหินเนี่ยเราจะต้องระวังหน่อยเพราะล้มง่ายหรือว่าบาดเจ็บง่ายนั่นเอง นิวยามาซันโจนะครับ ยอดเขา Nyuu ส่วนตอนนี้ก็คือ ชิราโกมะ นะครับ บึงที่ผมเดินมาเมื่อกี้ เดี๋ยว ตรงไปทางนู้นอีก แต่ว่าจริงๆแล้วไม่ใช่แค่ ยอดเขา Nyuu นะครับที่มาได้ ก็คือจากบึงชิราโกมะนี่สามารถเดินเชื่อมภูเขานะครับ หรือว่ายอดเขานี่ได้ต้อง สามสี่ ลูกเลยนะ สองสามร้อยเมตรนะครับ เราก็จะถึงยอดเขา Nyuu แล้ว แต่ว่าตรงนี้เป็นจุดที่น่าจะ ชัน มากๆเลยนะครับ ก่อนที่เราจะถึงจุดหมายยอดเขา Nyuu เราก็ถึงยอดแล้วนะครับ ภูเขา Nyuu โอ้คนมาเยอะนะ เดินตามหลังผมแบบ เหนียวเลย นี่ วันนี้บรรยากาศดีมาก มองเห็นฟูจิอะ นู่นฟูจิซังอยู่ตรงนู้น วันนี้อากาศดีทั้งวันเลยนะครับ แล้วก็ได้เห็นวิวฟูจิด้วย
วันนี้บรรยากาศดีมากนะมองเห็นฟูจิด้วย สวยมาก
ถ้าเรามองไปอีกฝั่งหนึ่งเราจะเห็นบึงชิราโกมะ แล้วก็ป่า Nyuu ที่เราเดินขึ้นมาเมื่อกี้นั่นเองนะครับ เขาลูกนี้คือนากายามะ คือนอกจากเราจะมาเดินหุบเขา Nyuu แล้ว เรายังสามารถเดินเชื่อมไปยังหุบเขาต่างๆได้ด้วยเช่นกันนะครับ
จากจุดจอดรถเลยนะ จากจุดจอดรถก็คือ สองชั่วโมงนะครับ ขากลับผมคิดว่าน่าจะเร็วขึ้น สามสิบ นาทีนะ น่าจะประมาณ หนึ่งชั่วโมงครึ่งนะครับ ก็ระยะทาง สี่ กิโลนะครับ ไปกลับก็คือ แปด กิโลนั่นเอง แต่ก็เดินไม่ยากนะ ไม่ค่อยเหนื่อยเลย เพราะว่า ดีเลยอะ แล้วมาเจอแบบวิวฟูจิสวยๆ วันนี้บรรยากาศดีด้วยนะ เราต้องมาวันที่บรรยากาศดีนะ ของ Nyuu นะครับ ผมมีที่นึงที่ให้ทุกคน อยากให้ทุกคนแวะนะ ก็คือ อ่า ชิราโกมะโนะโอนิวะ นั่นเองนะครับ ป่าโอนิวะเนาะ ตรงนี้ข้างๆกัน อยู่ติดๆกับลานจอดรถนะ บอกเลยว่าสวยมาก ทุกคนดูดิ ดูบรรยากาศสุดมากอะ ใช้ระยะทางทั้งหมดไป แปด กิโลนะครับ เดินขึ้นสี่ เดินลงสี่นั่นเอง เวลานะครับที่ใช้ก็คือเดินขึ้น สอง ชั่วโมง เดินลง หนึ่ง ชั่วโมงครึ่งนะครับ ก็ไม่ไกลนะครับ แล้วก็เดินไม่ยากด้วยนะครับ ใครที่จะมาเดินที่บึงชิราโกมะอย่างเดียวก็ได้ หรือว่าจะขึ้นเขา Nyuu ด้วย หรือว่าจะไปภูเขาอื่นด้วยก็ได้เหมือนกันนะครับ ไปด้วยนะครับ ไว้เจอกันคลิปหน้านะครับ ผมจะพาไปเที่ยวไหนหรือว่ามีที่ไหนแนะนำอีกนะครับ ยังไงก็จามาตาเนี่ยบ๊ายบายขอบคุณครับ